โอ้ย ช่วงนี้แม่งไม่มีคอนเทนต์ถ่ายลงเลยวะ เอาไงดีวะ คนดูแม่งต้องแบบบ่นแน่เลยหายไปไหนเนี่ย
อ่ะ นี่พี่ ไฟ Nanlite fs หกสิบ บี
ฮะ โอ้ นี่มันไฟแบบมืออาชีพ นั่นเดี๋ยวเราไปทำคอนเทนต์ที่สตูดิโอมืออาชีพดีกว่า นี่ครับเรามาถึงแล้วครับสตูดิโอมืออาชีพครับ เราเลยต้องเอาไฟที่แบบมืออาชีพเลือกใช้มารีวิวในสตูดิโอมืออาชีพครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าไฟตัวนี้มีพิเศษยังไงบ้างครับ ตัวนี้ได้ข่าวว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับผม ไปดูกัน อ๋อเดี๋ยวสิ ก่อนที่เราจะแกะครับผม ลืมครับผมขอบคุณ COB Media นะครับผม หรือ Nanlite Thailand และกาลานเทเกตนะครับ ที่ส่งไฟ nanlite forza fs หกสิบ บี มาให้นะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่เลยครับ แล้วก็ราคาประหยัดด้วย และเป็นไฟที่ช่างภาพมืออาชีพเลือกใช้ครับ เพราะเราก็เลือกใช้แบรนด์นี้อยู่แล้วครับ แล้วมี หกสิบ สามร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับผม สองร้อย เรามีอยู่แล้วครับ Nanlite เพราะว่าค่าสีมันตรงเราเลยเลือกใช้มันครับมาเดี๋ยวไปแกะกล่องดูกันดีกว่า ก็นี่แหละครับ Nanlite fs หกสิบ บี ทำไมถึงมีครับผมเพราะมันมี bi-color ครับ มันสามารถปรับ white balance ได้ ตัวนี้ราคาประหยัดโคตรคุ้มเลยครับผม ต้องมีอะครับ ถ้าจะเป็นช่างภาพมืออาชีพต้องมีอะครับ หรือช่างภาพเพิ่งเริ่มต้นแต่ว่าอยากได้ไฟที่มีคุณภาพราคาประหยัด ตัวนี้เลยครับ คุ้มครับ นี่ครับที่ว่าคุ้มครับ คุ้มเพราะอะไรครับ เพราะมันมีแปลงอะแดปเตอร์แปลงเป็น Bowens mount ด้วยครับผม เราสามารถเอา softbox ที่เรามีแล้วมาใช้ได้ จะประหยัดค่าใช้จ่ายขึ้นเยอะเลยครับผม แล้วก็มี reflector ครับ นี่เดี๋ยวมาดูครับว่ามันทำงานสว่างขนาดไหนครับ แล้วก็ตัวไฟครับ Nanlite fs หกสิบ บี ครับผม B ในที่นี้ก็คือสามารถเปลี่ยนแบบ bi-color ได้ครับ เปลี่ยนอุณหภูมิของแสงได้ ตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย เค ถึง ห้าพันหกร้อย เค ครับ และให้กำลังขับที่ เจ็ดสิบ วัตต์ครับ ในราคาที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท โคตรคุ้มครับบอกเลยครับ เพราะว่า Nanlite คือไฟอันดับหนึ่งที่ช่างภาพไว้วางใจครับผม นี่ Nanlite แล้วก็สายไฟครับผม ไปดูครับ ไปดูช่างภาพอันดับหนึ่ง แล้วก็การทำงานของช่างภาพอันดับหนึ่งครับ เรานัดไว้ประมาณอีกสักชั่วโมงนะครับ เขาว่าเขาจะมาถึงครับ
ใกล้ถึงเวลาแล้วจะถึงเวลาแล้ว
สวัสดีครับ
ช่างภาพมืออาชีพมาแล้วครับ เนี่ยวันนี้พี่อยากถ่ายแบบว่า product อะ pack shot อะลงเพจอะโดยให้พี่แบบ cool ๆเท่ๆอะแล้วเห็น product อะว่าเพิ่งได้ไฟมาใหม่เป็น fs หกสิบ บี ซึ่งตัวเก่าอะ B เหมือนกันแต่มันเป็น Forza ตัวนี้เป็น fs หกสิบ บี
ตอนนี้เพิ่งออกมาใหม่
ตัวมาใหม่ใช่ครับเนี่ยครับ เอาไฟมืออาชีพไปช่างภาพมืออาชีพอะครับ แนะนำนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ก็ผมก๊อฟนะครับ นรพล photographer ครับผม
นี่ครับ เดี๋ยวผมใช้ช่างภาพถ่ายผมให้ดูเท่ๆกับไฟ fs หกสิบ บี Nanlite เพราะว่าไฟมันเท่แล้วครับแล้วคนมันเท่ด้วยไงพอมันเข้ามาอยู่ในไฟความเท่มันจะคูณสองเลยแบบก็มันถึงความเท่ไงอยากได้ความเท่แค่ไฟแบบนี้ครับ มี Forza อยู่แล้วด้วยดิใช่
ใช่ครับ หกสิบ บี เอ้ย ตัวนี้ หกสิบ ธรรมดาครับ Forza
เพราะว่าเป็นไฟที่แบบว่าช่างภาพได้ใช้
ตัว ตัวรุ่นเก่า
รุ่นเก่าใช่อยากให้มูดเป็นยังไงครับเนี่ย
มูจะเน้นเป็น product นิดนึงครับ
อ่า
แล้วก็เราอาจจะจัดแสงหลายๆแบบหน่อย
เพราะแบบเพราะว่าแบบเท่
แบบอ้วนนิดนึง
ได้ยินไหมเนี่ยไม่ได้ยินดีไหม
ตัวนี้จะเป็น rim light
ไลท์
ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีไฟ key light อยู่
ไฟอะไรครับ
Forza สามร้อยครับ
อ๋อสตูดิโอนี่ใช้อะไรเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ยังรับสปอนเซอร์เข้าอีกนะครับ
เข้าครับ ผ่านผมครับเข้าผ่านผมได้ครับใช้ด้วยกันได้ครับ เนี่ยครับในเมื่อผมเป็นวิดีโอมืออาชีพแล้วใช่ไหมครับวันนี้เราต้องมาใส่ช่างภาพมืออาชีพเพื่อมาถ่าย product ตัวนี้ครับผม Nanlite F S หกสิบ B นี่ครับนี่ครับนี่ครับช่างภาพมืออาชีพเราเลยต้องแบบว่าให้ product ดูดีครับ ไว้แบบว่า ให้เขาได้ส่งไปอีกครับ ครับก็มีอะไรมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมเดี๋ยววันไหนนะครับเราจะพามาเจาะลึกแบบอาชีพช่างภาพดูบ้างครับว่าช่างภาพเขาทำงานกันยังไงครับเพื่อจะเบื่อวิดีโอไงครับไปดูกันนะครับ